อากาศนะคะตอนนี้บ่ายโมงใช่ไหมเนาะ โอ้โหร้อนมากเลยนะคะ นะ กาใหญ่แล้วนะ โอ้ กลางคืนมีแต่กบนะเนี่ยค่ะกบกระโดดตุ้มตั้มตุ้มตั้ม กบเยอะเลยนะคะจะแกงหน่อไม้ เก็บชะอมไปหน่อยนะคะใส่แกงหน่อไม้นะ แกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้ไว้นั่นนะคะใส่ดุกหมูนะคะแกงหน่อไม้ใส่ดุกหมู เก็บชะอมนะคะ อัปเดตเวลาตอนบ่ายร้อนมากเลยตอนนี้ร้อนนะคะ ออกมาเก็บชะอมนะคะ กินข้าวแล้วนะคะแกงเห็ดเผาะนะคะ น้ำพริกน้ำปูกับหน่อนะจ๊ะ แกงหน่อให้ลูกอีกนะคะเดี๋ยวก็จะกลับไปเคลียร์ที่บ้านนะคะเคลียร์ถ้วยเคลียร์งานนะ มันร้อนมากเลยนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ถ้าแม่ไม่ขี้เกียจแม่ก็จะออกมา <laughs> อ้าวมันกระโดดนุ่นเนาะโอ้อันนี้เป็นเขียดก็กระโดดไม่ใช่กบนะคะ อืมนี่นะคะ ชะอมชะอม เราเก็บมันก็ป่งนะคะเนาะ ไปใส่แกงหน่อ ตั้งหน่อไว้นั่นแห้งหรือเปล่านะน้ำ นี่นะคะเนาะ โอ้ยนะคะนี่น้ำเยอะเลยนะคะน้ำทุ่งนานะคะเนาะ นี่ข้าวจะงามขนาดเวลาใส่ดองน้ำไว้อย่างนี้นะ นะคะ ข้าวก็จะงาม บ่อปลาเราก็มีน้ำเยอะแล้วดีใจมากเลย ปลาก็ดีใจนะคะ ได้น้ำเนาะ เก็บชะอมใส่แกงหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวจะห่อให้ลูกไปเชียงรายนะคะไปในเมือง ลูกคนเล็กอยู่ในเมือง เดี๋ยวเราไปดูหางต่ออีกครั้งหนึ่งนะต่อใหญ่เลยไปดูหน่อก่อนค่อยไปดูหางต่อ หางต่อหางต่อ นี่นะคะ ร้อนมากเลยนะคะที่เชียงรายนะคะ บ้านสวนอุ่นใจ นะคะ ร้อนร้อนร้อน ต้นขา เห็ดยังไม่ออกมันแล้งนะ มันแล้ง เห็ดก็เลยไม่ออก อ้าว เดี๋ยวต้มข้าวให้หมาน้องหมาก่อนเดี๋ยวแม่ต้มข้าวให้ต้มกระดูกอยู่ ต้มกระดูกอยู่โอ้ ลืมเอาข้าวใส่ แกงหน่อ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้นี่นะคะต้มข้าวไว้โน่นแต่ดันมาตามที่บ้านสวนนะคะต้องต้มข้าวใหม่อีกแล้วนะคะ ให้กับน้องหมานะคะเพราะว่าอยู่ที่บ้านโน่น ก็ มีแต่กระดูก ต้มข้าวให้หมา มีหน่อนะคะหน่อแม่ยายแกงมา ใส่ตู้ไว้บนบ้าน ข้าวอยู่บ้านจะไปตามไปเอาข้าวอยู่ที่บ้านโน่นนะคะ เดี๋ยวเกินนะน้องหมานี่นะ ต้มข้าวไว้ที่บ้าน ไปเก็บผักมาแล้วนะคะเนาะ จะใส่แกงหน่อ ต้มข้าวหมาก่อน เหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนต้มข้าวก่อน โอ้ในสวนนะโล่งเลยเห็ดยังไม่ออกนะหน่อออกหรือเปล่านะ ต้มข้าวก่อนที่บ้านเย็นแล้ว แต่ดันมากันที่นี่หมดเลย เอฟ ซี เอ้ยน้องหมา